ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9:31 น.ต้องมาดูกันว่าเราเนี่ยจะทานข้าวแล้วขึ้น stream ทัน2 ทุ่มหรือเปล่า ก่อนขึ้น stream นะจ๊ะพี่นามิก็จะแบบว่าไปซื้อข้าวมาทานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะไม่เคยทันดูเวลาสิเนี่ยดูดิ 19:31 น.ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากก็ไปซื้อของที่ตลาดนัด คือแบบเป็นการทานทำนู่นทำนี่ที่แบบฉุกละหุกในทุกวันเลยนะ เตรียมกาแฟ กาแฟก็แล้วแต่ว่า จะซื้อมาจากที่ไหนเนาะบางทีก็ซื้อจากร้านสะดวกซื้อทั่วไปบางทีก็แบบดีหน่อยก็พี่หมอพาไปซื้อหรือบางทีพี่หมอก็ซื้อมาฝากอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงก็ตอน stream ก็ต้องมีกาแฟกาแฟเสร็จก็ต้องเตรียมน้ำเปล่ามาวางไว้ด้วยอะไรเงี้ยโอ้ยรีบรีบรีบหาอะไรไม่เจอรีบ โอเค ส่วนข้าวก็แล้วแต่บางวันก็ ซื้อมาแบบ ยำอะไรเงี้ยก็จะกินง่าย แต่บางวันก็ไม่ใช่ยำ กินข้าวอะไรเงี้ยก็กินข้าวบ้างอะไรบ้างโต๊ะห้องพี่นามิเป็นโต๊ะที่แบบรกที่สุดเลยนะ คือแบบ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอยากจะไม่รกนะไม่รกอยู่แค่แบบวันเดียวอะแล้วก็รกอีก อันนี้ก็จะเตรียมกระดาษละว่าเดี๋ยวจะไว้จดชื่อแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่น RV ก็ วันนี้วันที่11วันจันทร์เล่นในส่วนของ Identity V ตามที่จองเอาไว้ มาวันนี้ก็ซื้อในส่วนของน้ำตกหมูมา ข้าวเหนียวเพราะง่ายสุด ต้องใส่ผักเยอะๆเพราะว่ามันจะได้แบบ ไม่เผ็ด เราก็ต้องกินผักบ้างอะไรบ้างใส่ใบโหระพามันจะได้หอมๆก่อนจะคือแบบว่าเป็นคนชอบแบบผักสุกใช่ไหมก่อนที่เราจะเทน้ำตกหมูใส่เนี่ยเราก็ใส่ผักลงไปก่อน นี่คือรีบมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ 19:35 น.แล้วอยากให้ทุกคนรู้จังว่าพี่นามิทำอะไรอยู่ช่วงเวลาที่ก่อนจะขึ้น stream เพราะว่าวิธีเวลาที่ก่อนจะขึ้น stream ทุกๆครั้งจะมีน้องๆเข้ามาทัก มากๆเลยว่าพี่นามิ ขึ้น stream ยังพี่นามิเล่นด้วยสิพี่นามิดูนั่นนี่อยากบอกทุกคนนะคะว่าช่วงเวลาก่อนขึ้น stream เป็นช่วงเวลาที่พี่นามิยุ่งที่สุดเพราะ พี่ต้องเคลียร์ quest พี่มีเกมของพี่ที่เล่นอยู่ใช่ไหมพี่ต้องเคลียร์ quest พี่ต้องเคลียร์ทุกอย่างมันจะแบบเหมือนกับว่ามันจะมีบอสขึ้นมา แล้วพอเรา stream ถึง4 ทุ่มซึ่ง quest มันก็จะปิดแล้วอะไรเงี้ยแล้วทั้งวันเราก็ไม่ได้ทำนะฮะก็ต้องมาเคลียร์ quest ก่อนขึ้น stream 2เครื่อง ก็จะวุ่นๆนิดนึงนั่นแหละมันก็จะรกๆแล้วก็มีหนังสือที่ต้องอ่าน blah blah นะฮะก็ได้เวลากินข้าวพร้อมเคลียร์ quest เกมที่เล่นก็จะเป็น อะไร เขาเรียกเขาว่าท่านอ๋องเล่นมาปีกว่าแล้วอะ เป็นหัวหน้ากิลด์ด้วยนะ อันนี้เคลียร์ quest นะฮะเดี๋ยวเคลียร์ quest อันแรกก่อน เนี่ยพอเวลาเคี้ยวหมดใช่ไหมก็ต้องรีบยัดๆเข้าไปให้มันอยู่ในปากเยอะที่สุดเพื่อได้มีเวลาทำอย่างอื่น ยัดเข้าไป เกมนี้นะมันต้องกดตลอดเวลาด้วยมันแบบไม่สามารถที่ปล่อยให้ run เนี่ยมันจะมีแบบปล่อย run แบบ ได้แค่แบบแป๊บเดียว 19:43 แล้วตอนนี้ก็กำลังเปิดอีกเกมนึงในมือถือแล้วก็ตั้งค่าคอมไปด้วยเห็นไหมงานยุ่งมากเลย 19:44 แล้ว พอเก็บ quest เสร็จใช่ไหมก็มาดู Discord อยากบอกว่ามาแล้วค่ะ Discord จะให้เห็นยังไงได้บ้างเนี่ย ดูกันทุกคนดู Discord มาละ10ข้อความ ดูเห็นเปล่า ปั๊บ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 ดูข้างๆนี้นะฮะ นี่นะฮะข้างๆนี้ซูมซูมดู แต่ละคน ทักก่อนขึ้น stream ทั้งนั้นนี่คือแต่ละคนที่ทักก่อนขึ้น stream นะมิก็จะต้องตอบทุกคนก่อนขึ้น stream 48แล้วมีเวลา12นาที ยัดเข้าไปสู้ๆ9 นาทีสุดท้ายทันคือทันไม่ทันก็อดกินข้าวก็ต้อง stream แล้ว วันนี้เกมอะไรนะ เออครับมีใดๆมาช่วงเวลารีบนะฮะ4 นาทีสุดท้าย3 นาทีแล้ว2 นาที อีก1 นาทีถ่ายรูปหน้าปกจ้ะ โอเคตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องในส่วนของการคุยกับน้องๆใน Discord แล้วก็เริ่มเล่นเกมกันได้แล้วอันนี้ก็คือใน1วันก่อนที่พี่นามิจะขึ้น stream นะจ๊ะใช้ทำทั้งหมดทั้งมวลใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้จริงๆแล้วมันจะเร็วกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็คืออยากอัดให้ทุกคนได้รู้ว่าอย่าเพิ่งตามฉันมาตอนช่วงก่อนขึ้น stream มันจะยุ่งโอเคไหม <laughs> โอเคนะคะขอบคุณมากๆทุกคนที่มาดูกันเดี๋ยวนามิไป stream ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้าวันนี้มีใครมาขอเล่นด้วยบ้างหรออ่ะฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวพี่ปรับเสียงแป๊บนึงนะอ่ะขอเสียง auto หน่อยขอเสียงซิลหน่อยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MeNamiB สตรีมเมอร์การยังมีเกียรติทางของเกมช่วงนี้ไม่มีและบันเทิงและบันเทิงและบันเทิงมากนะคะวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะจันทร์อังคารจะเป็นเกมที่ไม่ใช่ ROV และ Roblox และวันนี้ก็มาตกอยู่ในส่วนของเกมที่ชื่อว่า Identity V กับน้อง Flower และของเพื่อนนะคะก็ใครที่จะมาเล่นเกมกับนามิบอกไว้ก่อนเลยพวกคุณต้องจองเข้ามานะคะวิธีการจองง่ายๆเข้าไปดูคลิปในหน้า YouTube เลยนามิลงวิธีการจองคิวไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 ง ด้วยนะคะอ่ะโอเคนี่น้องอุตส่าห์เงียบพี่ไม่ได้ปิดไมค์น้องขำพี่ใช่ไหมน้องขำได้นะ เบื่อเมื่อไหร่ก็แวะมานะฮะ ว่า